สวัสดีครับคนรักควายครับวันนี้ผมก็อยู่คอกควายอาดาห้อยขวัญคือเก่านะครับ เรื่องควายไว้ใจห้อยขวัญนะครับ <laughs> สโลแกนไหม
ครับ สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ
เอา
แม่แรก
นี่ ของถือได้วันนี้มื้อนี้วันที่
วันที่7นะครับวันที่7 นะครับ
7 มกราครับ
7 มกรานะครับปี
ครับคันโทรมาก็ถามหาว่าวันที่ใดคลิปวันที่ 7วางสีเด้อครับมันจังบ่หลงครับ
ครับ นะครับ
เอา
คลิปแรกของปีนะครับ คลิปแรกของปีนะครับพุทธศักราชใหม่นะครับ
คลิปแรก ติ เอา เห็นปีใหม่หัวแต่ฟื้นติ
ครับ เอารายละเอียดเพิ่นก่อนห้อย
<laughs> เอาเขาเลี้ยง
ครับรายละเอียดเพิ่นก่อน
รายละเอียดอันนี้เป็นแม่ลูก
แม่ลูก
ลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
ครับอันนี้ลูกตัวแรกเด้
ลูกตัวแรกเพิ่น
ลูกตัวแรก
ครับ
ครับ แม่เพื่อนตอนนี้สถานะท้องว่าง
สถานะท้องว่างเนาะ
ครับ ลูกสาว
ลูกสาวจากเดือนแล้วบัดนี้
ประมาณ5 เดือน
ประมาณ5 เดือน
5-6 เดือนนี่ละ
ประมาณเนาะ
ครับเพราะว่าข้อมูลไม่ชัดเจนเนาะ
ครับ
เอา ห้ามพลาดนะครับติดตามราคา
ลูกตัวแรกเพิ่น
นี่ ทีเด็ด
ความสูงเท่าไหร่ร้อย
ความสูงอยู่ที่135นี่รับประกันครับบวก รับประกัน135
รับประกัน135
ครับ
นะครับ ลูก
หน้าตาเพิ่น
หน้าตา
ตาแต้มหมึกไง
ตาเต็มแก้มจ้ำคือเก่า
ครับ หัวเปิดดี
ครับ
หัวเปิดดี ตาแต้มแก้มจ้ำ
คือเก่า
ครับ คอกะอ่อง ถุงน่องขาว
ลูกบ้านๆเนาะ
ลูกบ้านๆครับเป็นลูกบ้านๆ
ลูกบ้านๆเพื่อนนะครับลูกบ้านๆเพื่อน
ครับลูกบ้านๆเอา เนี่ย
เอาเบิ่งแล้วล่ะเอารายละเอียดรู้แล้วเนาะ
ครับเนี่ย เพิ่นอาจสิขาดน้ำเลี้ยงจักน้อยเพราะว่า ลูกเพิ่นดูดนม
ครับ
ครับ เนี่ย ฉีดยา บำรุงไทพยาธิให้เราละ
ฉีดยาบำรุงนะครับยาบำรุงเกี่ยวกับทาแผลให้แล้ว
ครับอันนี้ หญ้าหลายๆน้ำดีๆครับเอาไปเลี้ยงข้าวเร็วกับอ้วนครับนี่
นะครับ
ซื้อแบบนี้ไปเลี้ยงอ้วนครับ
เลี้ยงอ้วน
มีกำไรแน่นอน
จอยๆไปเลี้ยงให้อ้วน
ครับมีกำไรแน่นอน
จะเป็นราคามันนี่เนาะคันอ้วนเนาะ
เป็นหยังคือวางสั้นมาติ รอติดตามฟังราคาเป็นหยังคือว่ามีกำไรครับเพราะว่าคาเพิ่นบ่หลาย
ครับ บ่หลาย
แมนครับแมน
นะครับ
เนื้อลูกสาวเพิ่น
ผู้มี เบี้ยน้อยหอยน้อยก็ซื้อได้นะครับซื้อไปเก็บไว้นะครับซื้อไป
แมนนี่เบื้องไทยเพิ่น นี่
เลี้ยงมันอ้วนไปพี่น้องครับ
ครับลูกมันดูดนมกับธรรมดาครับควายแม่ลูกอ่อน
นี่แหละครับ ราคาเกษตรกร
แม่นครับแล้วสิฉีดยาบำรุงไทยพยาธิให้แล้ว
นะครับ สีไทยแล้วนะครับ
เนี่ย
เอาบังดูเพิ่นเนาะ
ครับลูกเพิ่นลูกตัวเมียเด้อ
ลูกตัวเมีย
ครับนี่ลูกบ้านๆแม่นครับลูกใหญ่ไปนา
นะครับ บัดนี้ลูกกะสิใหญ่ไปหนา ลูกกะสิใหญ่ไปหนานะครับลูกกะสิใหญ่ไปหนาแม่กะสิอ้วน
แม่กะสิอ้วน แม่กะสิอ้วนขึ้น
นะครับ
ครับเนี่ย
กะสิอ้วนกะสิได้2ได้3บัดนี้
แม่น
ต่อไปนะครับ
ครับนี่เลี้ยงให้เพิ่นสมบูรณ์ เพิ่นกะสิเป็นสัตว์ก็มีลูกครับ
เนี่ยสมบูรณ์ ครับ
หน้าตาเพิ่นงามครับอัตลักษณ์เพิ่น ชัดเจนดี เนี่ย
หน้าตาเพิ่นสวยอยู่นะครับเหลือแค่น้ำเลี้ยงเนาะให้อ้วนๆจากหน่อย
แม่นครับ แม่ลูกลูกตัวเมีย
แม่ลูกลูกตัวเมีย
สูง135รับประกัน
<laughs> นิ่งเอา
เอา เนี่ย กินยาดีเลยครับ
ครับ
เอาบอกราคาเพื่อน
ราคาเนาะ
ราคาเปิดไว้
ครับ
39,000 บาทครับ
39,000 บาทแม่ลูก
แม่นครับ
ผมเป็นตัวเดียวเด้
ลูกตัวเมีย
ครับ
ครับ แม่สูง135
แม่ลูกนะครับ โอ้ได้ซองนะครับ39,000ได้ซอง
ได้สองตัว
ครับได้สองตัวนี่ลูกเพิ่น
เนี่ยเป็นหยังคือว่าเลี้ยง ให้อ้วนเรามีกำไรครับ ราคามันบ่ถึก บ่แพงบ่ถึกนะบ่ผิด
ราคาบ่แพง
ราคาบ่แพงครับ
ครับผม
ต่อได้อีก
ยังต่อได้อีก
ต่อไปว่าต้องซื้อครับ
ต่อได้อีกนะครับน้องครับโอ้คนหนึ่งลูกเนาะนะครับ มีอีกกี่ตัวห้อยมีอีกเนาะ
อีกคมหนึ่งครับ
อีกคนหนึ่งเนาะเอาตัวต่อไปเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับ โอเค ตัวที่สองนะห้อยเนาะ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สองแม่ลูก
แม่ลูกคือกัน
แม่ลูกลูกแม่
ลูกตัวเมีย
ลูกตัวเมียคือกันนะครับแม่ลูก
แม่น สูง 100
แม่นะครับ
แม่สูง136
สูง136
ครับ สถานะตอนนี้ ท้อง11 เดือน
ท้องแล้ว
เลยกำหนดคลอดมามือหนึ่งแล้ว
โอ้
ใกล้แล้วเนี่ยครับใกล้เลยนี่
อาจจะคลอดมื้อนี้ก็ได้
อาจสิมือแรง
นะครับ
เว้ยอย่าคลอดมือแรงเถอะเว้ย
จะคลอดมื้อแรงเถอะให้ไปส่งก่อนซะ
เอาไปส่งกันก่อนซะ
ท้องแล้วนะครับ
ครับนี่ ลูกตัวเมียครับเบิ้งลูกเพิ่น
ลูกตัวเมีย
ตัวนี้เป็นลูกเกิดจากลูกผสมเทียมครับ แต่จำไม่ได้ว่าตัวใด ประเทศใบมันเสีย
บ่รู้ว่าเป็นตัวใดแต่ว่าเป็นลูกผสมเทียมเนาะ
พูดนะ น้ำออกแล้วไหม
แม่อู้น้ำออกแล้ว
ครับ มันสีบ่
โอ้เบิ่งไทยเบิ่งไทยเห็นแล้วเห็นแล้ว
มือแรงนี่สิเอานี่พอเพิ่น
ไป
นี่
ฟ้าวซื้อพี่น้องครับ
เจ้าโชคมงคล
นะครับนาทีทอง
ครับซื้อมือแรงส่งมืออื่น ออกลูกพร้อม
ฟ้าวซื้อนะครับ
แม่นครับ
เพราะว่า
นี่
น้ำออกแล้ว
นี่ครับ เลยกำหนดคลอดมามือหนึ่งแล้วนี่5 มกรา
ครับผม
บ่เกิน3 มื้อ
น้ำย่อยแล้วตีห้อย
แม่นครับ
บวมแล้วนี่
ถ้าออกเป็น
จิ้มมันบวมไปแล้ว
ถ้าออกมาเป็นตัวเมียก็ดวงดีอีกครับต้อนรับปีใหม่
ถือว่าถือเลขไปอีก
แม่นครับแม่นแม่น
ซื้อ2ได้3นี่นะครับ
แม่นตัวนั้นก็เป็นตัวเมียคือกัน
นี่ตัวเมียนะครับ
แม่เพิ่นสูง136
เมียสูง136
ครับ
นะครับเมียสูง136
แม่น
นะครับ ลูกจากตัวละเฮ้ย
รับประกันท้อง
ลูกตัวแรกเพิ่นจริงนี่
ลูกแรกคือกันครับ
ลูกแรก
ลูกสองในท้อง
ลูกสองให้ท้อง
รับประกันท้องให้ตึงรับประกันท้อง
รับประกันท้องนะครับ เพราะว่าสิไปแล้วนี่
คือเปอร์เซ็นต์ครับ
ว่ามันสิน้ำมันสิออก
เมียนครับน้ำไอ้
สิออกมาเลี้ยง
เมือกออกมาแล้วนาซีว่าเกิน3 มือครับ ตีไว้
เนาะออกเที่ย
136ส้นสูงเพิ่น
ครับ
ครับ ลูกเพิ่นตาแต้มแก้มจ้ำดีแค่
ลูกสาวนะครับเด้อ
แม่นครับ
ละเอียดไปพี่น้องครับอยากให้มันละเอียดนะครับจะได้ประกอบการตัดสินใจ
เอิ้นครับเบิ่งลูกสาวเพิ่น
นะครับเอาเบิ่งลูกสาวครับครับพี่น้องครับ
แม่น
ลูกสาวจากเดือนเลยที่นี่
ลูกสาวนี่13 เดือน
13 เดือนในตีรุ่นนี้
ครับ
เบื้องเขาเมืองเนาะเรื่องไหนครับ
แมนครับประมาณ13 เดือนเพราะว่าแม่เพิ่นท้อง10 เดือนกว่าแล้ว เพราะว่า2 เดือนออกมา2 เดือนแม่เพิ่นน่าจะเป็นสัตว์
เป็นสัตว์แล้วก็ผสมติดเลยเนาะ
ครับ
ขึ้นว่าเนาะเป็นประมาณนี้นะครับ
แมน ครับนี่ซื้อสอง
อู้น่าบอกอีกห้อย
ซื้อสองเลยซื้อสอง ได้สาม
ซื้อ2ได้ 3นะครับ
ในท้อง รุ่นอีก
จะเป็นตัวผู้ตัวแม่บานนี้
ครับ ท้องกับเจ้าโชคมงคล แมนบ่ล่ะ
เจ้าโชค
แมนแมนแมน
เจ้าโชคมงคลนะครับ
ครับ เจ้าโชคมงคลนี่
นะครับท่องกับเจ้าโชคมงคลด้วยพี่น้องครับ
แชมป์19 สนามหมดดิ
ครับ เข็ม19สนาม
ครับ
นะครับ
เอกสารมี เนี่ย
โอ้ห่วงน้ำลูกก็ได้บุนี่ก็ได้
ครับ เอา
เอาเปิดราคาได้ไหม
ราคาเปิดไว้69,000ครับ
ครับผม 69,000 ซื้อ2ได้3
ครับ ท้องแก่
ทองแก่แล้วสิคลอดแล้วนะครับ
แมน สูง 136
สูง136ครับพี่น้อง
รับประกันส้นสูงรับประกันตำนี้ รับประกันท้อง
ครับ
ครับ
เอา มึงได้บละเอียดวิดีโอคอลมึงอีกนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ต้อนรับปีใหม่
นี่พี่น้องครับ
เฝ้าซื้อได้ครับมันออกลูกก้อนนี้
มันจะออกลูกก้อนบันนี้ขั้นในตัวแม่นะครับขั้นในตัวแม่ก็สามารถถือเลขอีกนะครับ
ไม่ได้จะกินน่องเฝ้าซื้อ แต่ว่าออกอยู่นี่ก็ดี จะได้กินน่องก้อนนึงใส่ส่ง
เสียกินน่องบ่ มันเป็นทรงบัญญัตินี่แหละ นี่ลูกสาวเพิ่น
ปัจจุบัน
ลูกสาวเพิ่นนะครับ
ซื้อ
ลูกสาวสวยนะครับ
จำไว้แล้วปัจจุบันขั้นออกน่องแล้ว ห่อน่องไม่ให้น้ำไม่ได้เหรอนี่ว่า
ลูกสาวเพิ่นสวยนะครับงามๆนะครับลูกสาวเพิ่นนะครับ
เอาครับ
เอานะครับ
สำหรับคลิปนี้กะ
เรื่องควายไว้ใจห้อยขวัญนะครับและสโลแกนไหม
ฝากไว้สองโคมครับ
ผู้ใดมักผู้ใดอยากซื้อควายก็มาซื้อห้อยขวัญนี่แหละนะครับ
แม่นครับต้อนรับปีใหม่ครับมีทั้งถือก
รับประกัน
ของถือก
นะครับมีของถือมาให้พี่น้องนะครับได้ไปชมกันนะครับ
ครับของถือก กะถือกว่าถือกกะแล้วแต่ผู้มักเนาะ
ครับ
แม่นสิว่าถือกเลยสิว่าย่องเจ้าของ คันว่าตัวนั้นถือก เอาตัวนั้นว่าตัวนี้ถือกเอาตัวนี้
ครับ
หรือว่ายกทั้งสองก็ได้เฮือน
ยกไปรวด
แม่นครับ
จังได้หลาย
ยกคอกก็ได้เฮือน
ได้หลายได้บาทนี่เข้าเดียวนะครับได้หลายได้หลายนะครับอันนี้ก็ทองแล้วออกไป
ทั้งดี ครับ แม่นครับแม่น
ว่าจากมือกับคอต้มบาทนี่
ครับพูด
นะครับก็จะได้เป็น3นะครับบวกกันอีกบวกโอ้ยได้4ได้5ได้6 บาทนี่เข้าเดียว
ครับ สำหรับคลิปที่แล้วหรือว่าคลิปที่ผ่านๆมากะ ขอบคุณ FC ที่รับชมให้ทุกการติดตาม
ครับ
ครับทุกคอมเมนต์นำเด้อ
ครับ
ครับ
สำหรับคอมเมนต์ดีๆ
แล้วก็ แม่น
เป็นกำลังใจนะครับกำลังใจในการนะครับ
ครับขอบคุณหลายๆกะผู้ที่อุดหนุนซื้อไปเลี้ยง
อยากขอบคุณหลักก็คือคนซื้อน้ำเนาะ
ครับส่งให้ฮอดมอง
ครับฮอตบองฮอตบอลนะครับฮอต
ครับฮอดมองฮอดบอน
นะครับ
บ่ต้องห่วงว่า
นาคองนารักพุ่นละนะครับฮอตบ้านฮอตซองนะครับ
แม่ อุ้ยแม่บ่กล้ามาจำเอามาส่งรถ มันที่ว่า บ่ต้องย่านเลยครับ
ครับ
รับประกันถึงคอกแน่นอน
ลูกสาวงามอยู่ลูกสาวสวยนะครับ
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ฝากสามีน้องหอยเนาะ
ครับคลิปนี้ฝากซ้ำนี่
มันจะคำ
มันสีคำ
คอยก็จะได้ไปเอาควายเขาคอกัน <laughs> เอาคลิปนี้ฝากสามี
ครับ
สวัสดีครับคนครับ
ครับสวัสดีครับ